สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียมีตัวยาบำรุงร่างกายภายในสำหรับสาวๆนะคะ สาวๆคนไหนที่หน้าหมองคล้ำเป็นสิวแบบไม่หายไม่มีออร่านะคะ บางทีเรื่องพวกนี้เกิดมาจากระบบภายในของเราไม่ดีนะคะ เดียแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายผสมกาวเครือขาวนะคะ เดียทานมาแล้วสักพักดีขึ้นมาก ผิวดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าภายในของเราดีขึ้นนะคะ ฮอร์โมนดีขึ้นรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัวสมุนไพรที่ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทานได้ยาวนานนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายภายใน ช่วยบำรุงเลือดของสาวๆนะคะ ทานแล้วหลับสบาย ตื่นมาสดใสเป็นปังแน่นอนจากเรื่องตกขาวนะคะ ใครน้องสาวมีกลิ่นนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบปวดท้องเมนนะ ใครที่ปวดท้องเมนนะคะ มีตกขาวไม่หายสักที ก็จัดตัวนี้ไปเลยจ้ะ ตัวนี้ดีจริงนะคะ แถมยังช่วยเรื่องหน้าอกนะคะ ที่สาวๆคนไหนที่หน้าอกไข่ดาวนะจ๊ะ แบนนะคะ หรือหย่อนคล้อยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ทำหน้าอกนะคะ ก็ทานได้เหมือนกันนะจ๊ะ ควรมีติดบ้านเลยนะคะ ตัวนี้สั่งซื้อได้กับตัวแทนทั่วประเทศเลยนะ ถ้าเกิดใครซื้อมาราคาถูกกว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ของปลอมแน่นอนนะคะ ระวังของปลอมด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ